คนจีน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ดูจบ เพราะประโยคเดียวที่สะเทือนทั้งเอเชีย JPMorgan เชียร์ไทย ปี สองพันยี่สิบหก กำลังส่งสัญญาณใหญ่ว่าเกมการเงินโลกอาจเปลี่ยนเส้นทาง คำว่าเชียร์ในโลกการเงินไม่ใช่คำชมเล่น ๆ แต่มันคือไฟเขียวของทุนระดับโลก และคืนนี้เราจะถอดรหัสทุกชั้นว่าทำไมต้องเป็นไทย คุณจะเห็น สาม เหตุผลลึก ๆ ที่ทุนโลกเริ่มหันมองไทย ตั้งแต่เส้นทางเงินทุนที่ย้ายศูนย์กลาง ไปจนถึงเกมใหม่ที่แข่งกันด้วยความเร็วและความเชื่อใจ และถ้าคุณดูจบ คุณจะเข้าใจว่าทำไมคลิปนี้คนจีนถึงดูจบถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ไปเริ่มกันเลย คนจีน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ดูจบ ประโยคนี้ไม่ได้เป็นแค่หัวข้อคลิปไวรัล แต่มันคือสัญญาณว่ามีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นจริง ในระบบการเงินโลก ปี สองพันยี่สิบหก ที่ผู้คนทั้งเอเชียเฝ้าดูแบบไม่ยอมกดข้าม คืนหนึ่งในกรุงเทพ ฝนโปรยเบาๆ แต่ในสตูดิโอรายการพิเศษชื่อ รหัสโลกการเงิน ไฟสปอตไลท์สว่างจ้าราวกับสนามแข่งขัน จอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ฉายกราฟสีเขียว พุ่งขึ้นเป็นเส้นตรง พิธีกรหนุ่มพาคินยืนอยู่กลางเวที เขาหันไปมองแขกรับเชิญสองคน ดรลลิตา นักวิเคราะห์เศรษฐกิจผู้เคยทำงานในนิวยอร์ก และเมษา ผู้ก่อตั้งฟินเทคไทยวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่นั่งนิ่งเหมือนคนรู้ความลับบางอย่าง พาคินยกเอกสารขึ้นโชว์ต่อกล้อง คืนนี้เราจะถอดรหัสประโยคเดียว JPMorgan เชียร์ไทย คนดูในห้องส่งเงียบกริบ ดรลลิตายิ้มบางๆ ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่น คำว่าเชียร์ไม่ใช่คำชมแบบเล่น ๆ ในโลกการเงิน มันเป็นสัญญาณเหมือนการส่งไฟเขียว เมษามองกราฟบนจอแล้วเสริม ถ้าธนาคารระดับนี้พูดชื่อประเทศใดประเทศหนึ่ง คนทั้งโลกจะถามทันทีว่า เขาเห็นอะไร เพราะเงินทุนไม่เดินตามความรู้สึก มันเดินตามโอกาสและความเสี่ยงที่คำนวณแล้ว กล้องซูมเข้าไปที่หน้าจอ ตัวหนังสือหัวข้อใหญ่ปรากฏ สองพันยี่สิบหก จุดเปลี่ยนของเอเชีย และคำถามหนึ่งถูกโยนออกมาเหมือนระเบิดเงียบ ทำไมไทย ในช่วงที่หลายประเทศยังดิ้นรนเรื่องหนี้สูง เงินเฟ้อ และความผันผวนของตลาดโลก แต่ชื่อของไทยกลับถูกพูดถึงในบทสนทนาเดียวกับคำว่า โอกาสใหม่ ภาคินเปิดคลิปสั้นๆ เป็นภาพห้องประชุมขนาดใหญ่ โลโก้ JPMorgan อยู่บนผนัง ตัวแทนนักลงทุนจากหลายประเทศ นั่งฟังพร้อมจดโน้ต เสียงบรรยายในคลิปกล่าวว่า ไทยกำลังเป็นจุดเชื่อมของเงินทุนและการผลิตยุคใหม่ แค่ประโยคเดียวทำเอาโซเชียลจีนเดือดพล่าน คนแห่คอมเมนต์ว่า จริงหรือ ไทยจะเปลี่ยนเกมได้ และโลกกำลังย้ายศูนย์กลางหรือเปล่า ดรลลิตาเล่าต่อด้วยสีหน้าจริงจัง ปีนี้สิ่งที่ใหญ่ไม่ใช่การที่หุ้นขึ้นหรือลง แต่คือการที่ทุนโลกกำลังหาที่พักใหม่ หลังความเสี่ยงกระจายอยู่ทุกทวีป เธอหยิบปากกาเขียนคำว่าความเชื่อมั่นลงบนกระดาน และความเชื่อมั่นนี้ไม่ได้สร้างจากคำพูด แต่มาจากระบบที่พิสูจน์ได้ เมษาก้มมองโทรศัพท์ เห็นแจ้งเตือนข่าวทุนต่างชาติไหลเข้า เธอพูดเบาๆ สิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็น คือเกมนี้ไม่ได้แข่งกันที่ใครดังที่สุด แต่แข่งกันที่ใครพร้อมที่สุด ทาคินหันกลับมาที่กล้อง คืนนี้เราจะเปิดทุกชั้นของรหัสนี้ ตั้งแต่เหตุผลที่ทุนโลกเริ่มมองไทย ไปจนถึงสัญญาณลับที่อาจเปลี่ยนเส้นทางการเงินโลก เขาหยุดก่อนพูดประโยคสุดท้าย และถ้าคุณดูจบ คุณอาจเข้าใจว่าทำไมคนจีนถึงดูจบถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
เมื่อไฟในสตูดิโอหรี่ลงเล็กน้อย ภาคินเปิดคำถามต่อ หลายคนคิดว่า JPMorgan เชียร์ไทยเพราะอยากขายข่าวหรือสร้างกระแส แต่ในความจริง สถาบันการเงินระดับโลกไม่พูดอะไรโดยไม่มีเหตุผล ดรลลิตาพยักหน้า คำว่าเชียร์ในภาษานักลงทุน คือการบอกว่าเราประเมินแล้วว่าโอกาสเริ่มมากกว่าความเสี่ยง เธอเล่าถึงสิ่งที่เรียกว่า ทิศทางทุน เหมือนแม่น้ำที่ไหลไปหาที่ต่ำและปลอดภัยกว่า ทุนโลกกำลังหาทางหนีจากพื้นที่เสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นสงคราม การเมือง หรือภาวะเศรษฐกิจถดถอย ถ้าไทยถูกพูดถึง หมายความว่าไทยกำลังถูกจัดอยู่ในกลุ่มโซนที่ระบบเดินได้ คนดูเริ่มจับจุดได้ว่ามันไม่ใช่แค่คำชม แต่เป็นการจัดอันดับแบบไม่เป็นทางการของโลกการเงิน เมษาเสริมด้วยประสบการณ์ของคนทำธุรกิจ ทุกครั้งที่กองทุนต่างชาติย้ายเงิน พวกเขาไม่ได้มองแค่ จี ดี พี แต่ดู สาม อย่าง เสถียรภาพของระบบการชำระเงิน ความสามารถด้านดิจิทัล และความเร็วในการออกนโยบาย เธอพูดชัด และไทยกำลังมีจุดเด่นครบ ภาคินเปิดกราฟอีกชุด เป็นการไหลของเงินลงทุนในเอเชีย เส้นหนึ่งเริ่มขยับขึ้นอย่างชัดเจน นี่คือสิ่งที่คนไม่ค่อยเห็น การไหลของทุนเหมือนแรงโน้มถ่วง ถ้าหลายฝ่ายเริ่มมองไทยพร้อมกัน มันแปลว่าเกิดจุดรวมแรงแล้ว ดรลลิตาชี้ไปที่คำว่า Thailand hub บนกราฟ คำนี้สำคัญมาก เพราะมันคือการมองไทยเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่แค่ผู้เล่นข้างสนาม เรื่องที่ทำให้คนดูอึ้งคือรายละเอียดเล็กๆ ที่เปลี่ยนความหมายทั้งหมด ดรลลิตาบอกว่า บางครั้งประโยคเดียวในรายงาน สามารถทำให้เงินระดับพันล้านขยับได้ แล้วเธอเล่าเบื้องหลังนักลงทุน พวกเขาอ่านภาษาที่ซ่อนอยู่ เช่น โอกาสสะสม ภาวะเริ่มกลับตัว หรือตลาดกำลัง undervalue มันคือโค้ดของมืออาชีพ เมษายกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณเห็นคนเก่งที่สุดในห้องเดินไปมุมหนึ่ง คุณจะสงสัยว่ามุมนั้นมีอะไร นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับไทย เธอเล่าต่อว่าในโลกของฟินเทค การที่ธนาคารยักษ์พูดถึงประเทศหนึ่ง เท่ากับส่งสัญญาณให้ผู้เล่นอื่น ตามมาได้แล้ว ภาคินเริ่มผูกเรื่องให้เข้มขึ้น แต่คำถามต่อไปคือทำไมสัญญาณนี้ถึงใหญ่ จนถูกเรียกว่าอาจพลิกเกมการเงินโลก ดรลลิตาตอบสั้นๆ แต่เหมือนฟ้าผ่า เพราะมันเกี่ยวกับการย้ายศูนย์กลางทุน และการสร้างเส้นทางเงินแบบใหม่ เธอหยุดก่อนพูดต่อ สิ่งที่กำลังเกิดคือ โลกอาจกำลังเขียนแผนที่ใหม่ คนดูในสตูดิโอเริ่มซุบซิบเบาๆ ขณะที่บนจอขึ้นคำว่า เฟสหนึ่ง การเปลี่ยนเส้นทาง เมษามองกล้องแล้วพูดประโยคที่ทำให้รายการยิ่งเดือด ถ้าไทยจับโอกาสนี้ได้ มันไม่ใช่แค่ไทยรวยขึ้น แต่มันคือไทยกำลังมีสิทธิ์กำหนดกติกามากขึ้น และนั่นเองที่ทำให้ยอดดูทะลุในจีน เพราะคนจีนเข้าใจดีว่าการกำหนดกติกาคืออำนาจที่แท้จริงในโลกยุคใหม่
ภาคินตอกย้ำประเด็นด้วยแผนที่โลกบนจอ ถ้าเรามอง สิบ ปีที่ผ่านมา เงินทุนส่วนใหญ่ไหลตามศูนย์กลางเดิม แต่ปี สองพันยี่สิบหก มันเริ่มไม่เหมือนเดิม ดรลลิตาอธิบายว่า โลกกำลังเผชิญความไม่แน่นอนแบบซ้อนกัน ทั้งความขัดแย้ง ภูมิรัฐศาสตร์ หนี้สาธารณะ และความเสี่ยงด้านพลังงาน นักลงทุนจึงต้องหาทางกระจายความเสี่ยงแบบจริงจัง เธอเปรียบเทียบให้เห็นภาพ มันเหมือนเรือใหญ่ที่กำลังเจอพายุ ทุกคนมองหาท่าเรือใหม่ที่น้ำลึกพอ และมีระบบป้องกันคลื่น แล้วเธอชี้มาที่ไทยบนแผนที่ ไทยอยู่ในจุดที่ไม่ใช่แนวปะทะโดยตรง แต่ใกล้เส้นทางการค้า ใกล้ฐานการผลิต และมีโครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนาเร็วขึ้น เมษาเล่าจากมุมผู้ประกอบการ ตอนนี้บริษัทเทคหลายแห่งมองหาประเทศที่ทำงานกับโลกได้ ไม่ใช่แค่แรงงานถูก แต่ต้องมีการเชื่อมต่อเร็ว ระบบชำระเงินดี กฎหมายเริ่มรองรับ และคนรุ่นใหม่เรียนรู้เร็ว เธอหยิบโทรศัพท์เปิดภาพข่าวการลงทุนในไทย การย้ายฐานไม่ได้เกิดเพราะโชค แต่เกิดเพราะความพร้อม ภาคินเริ่มขุดลงลึก แล้วไทยทำอะไรที่ทำให้ความเชื่อมั่นเพิ่ม ดรลลิตาตอบ สิ่งสำคัญคือความต่อเนื่องของระบบการเงิน ไทยมีประสบการณ์รับมือวิกฤตมาก่อน และมีระบบธนาคารที่ยังแข็งแรงเมื่อเทียบกับบางพื้นที่ เธอพูดต่อ นักลงทุนมองว่าถ้าเกิดพายุอีก ไทยยังมีโอกาสตั้งหลักได้ เมษาเสริมว่า จุดที่ต่างชาติสนใจคือการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมคนไทย เธอเล่าถึงยุคที่คนไทยใช้มือถือจ่ายเงินเป็นเรื่องปกติ นี่คือฐานข้อมูลขนาดใหญ่ของการเงินดิจิทัล ซึ่งเป็นทองคำของยุคใหม่ เพราะเมื่อประเทศหนึ่งมีผู้ใช้งานจริง ระบบจ่ายเงินจริง และมีบุตรธุรกิจรองรับ ก็แปลว่ามีโอกาสสร้างบริการการเงินใหม่ ๆ ได้เร็ว บนจอปรากฏคำว่า Digital Trust ภาคินถามตรงๆ ความเชื่อมั่นดิจิทัลคืออะไร ดรลลิตาตอบ คือการที่คนกล้าใช้ระบบ เพราะมันปลอดภัยและเสถียร เธอชี้ไปที่กราฟการเติบโตของธุรกรรม ถ้าตลาดหนึ่งมีความเชื่อมั่นสูง นักลงทุนก็วางเงินได้ง่ายขึ้น ช่วงนั้นเองมีการแทรกคลิปเสียงนักลงทุนต่างชาติ ไทยกำลังกลายเป็นเกตเวย์สำหรับภูมิภาค เสียงนี้เหมือนตอกย้ำว่า ไทยไม่ได้ถูกมองแค่ตลาดหนึ่ง แต่เป็นประตูเชื่อมภูมิภาค เมษาเอ่ยสิ่งที่คนดูชอบที่สุด เกมการเงินโลกกำลังเปลี่ยน จากการแข่งขันประเทศ สู่การแข่งขันแพลตฟอร์ม เธออธิบายว่าประเทศที่สร้างแพลตฟอร์มการเงินให้คนใช้จริง จะมีอำนาจต่อรองสูงขึ้น ไทยมีโอกาสสร้างแพลตฟอร์มระดับภูมิภาค เพราะอยู่ตรงกลางของเส้นทางใหม่ ภาคินปิดบทด้วยคำถามค้างไว้ แต่ถ้าไทยเป็นทางผ่านของคลื่นทุน ไทยจะเป็นแค่ทางผ่าน หรือจะเป็นเจ้าของทิศทาง กล้องซูมเข้าไปที่ใบหน้าเมษา เธอตอบสั้นๆ ขึ้นอยู่กับว่าไทยจะอ่านสัญญาณทันหรือไม่
เสียงดนตรีในรายการเปลี่ยนเป็นจังหวะหนักขึ้น ภาคินเปิดสไลด์สามเหตุผลที่คนไม่ค่อยพูด แต่เป็นเหตุผลจริง ดรลลิตายืนขึ้นแล้วพูด หนึ่ง ไทยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของอาเซียน สอง ไทยมีโครงสร้างพื้นฐานการเงินที่รองรับยุคดิจิทัล และ สาม ไทยกำลังเป็นประเทศที่เชื่อมโลกเก่าและโลกใหม่ ภาคินขอให้เธออธิบายคำว่า เชื่อมโลกเก่าและโลกใหม่ ดรลลิตาตอบว่า โลกเก่าคือการเงินที่อิงธนาคารใหญ่ โลกใหม่คือสินทรัพย์ดิจิทัล เทคโนโลยี และระบบชำระเงินที่ไร้พรมแดน แล้วเธอชี้ไปที่ไทย ไทยมีทั้งระบบธนาคารแข็ง และมีการทดลองนวัตกรรมการเงินมากขึ้น เมษายกตัวอย่าง ตอนที่ต่างชาติจะขยายบริการในอาเซียน เขาไม่อยากเริ่มจากศูนย์ เขาอยากเริ่มจากประเทศที่มีผู้ใช้งานพร้อม เธอย้ำว่าจุดแข็งของไทยคือ ตลาดผู้บริโภคจริง ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษ
ภาคินเปิดภาพโรงงานอัจฉริยะ นี่เกี่ยวกับการเงินยังไง ดรลลิตาตอบ เพราะการเงินคือเลือดของระบบผลิต ถ้าไทยเป็นฐานผลิตเพิ่มขึ้น เงินทุนก็ต้องไหลเข้ามาเพื่อสร้างห่วงโซ่การผลิตใหม่ เธออธิบายว่าเงินไม่ได้ไหลเข้ามาเฉพาะตลาดหุ้น แต่มาในรูปการลงทุนจริง โรงงาน เทคโนโลยี และคน เมษาพูดถึงความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด เมื่อการผลิตย้าย ฐานภาษี การจ้างงานและนวัตกรรมก็ย้ายตาม เธอหยุดก่อนเสริม และเมื่อสิ่งเหล่านี้ย้าย มันจะสร้างความมั่นใจระยะยาวให้ทุนโลก ภาคินถามต่อ แล้วคนจีนทำไมดูจบถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดรลลิตาหัวเราะเบาๆ เพราะจีนเข้าใจว่าเงินทุนระดับโลกไม่เลือกใครง่ายๆ ถ้าเขาพูดถึงไทย มันต้องมีอะไรที่ใหญ่กว่าเรื่องท่องเที่ยวหรืออาหาร เมษาเสริม จีนสนใจไทยเพราะไทยอยู่ใกล้ และเป็นตลาดที่จีนเชื่อมได้จริง บนจอขึ้นคำว่า Opportunity Window ดรลลิตาพูดช้าๆ หน้าต่างโอกาสจะเปิดไม่นาน และจะปิดเมื่อคนอื่นวิ่งทัน เธอบอกว่าถ้าไทยช้า ไทยอาจกลายเป็นแค่จุดพัก ไม่ใช่ศูนย์กลาง เมษามองกล้อง ดังนั้นคำว่า JPMorgan เชียร์ไทย คือสัญญาณว่าตอนนี้คือจังหวะสำคัญ เธอกล่าวต่อว่าไม่ใช่รออีก ห้า ปี เพราะเกมทุนโลกเปลี่ยนเร็วมาก ภาคินปิดบทด้วยประโยคที่ทำให้คนดูสะดุ้ง ถ้าสัญญาณนี้จริง บทต่อไปคือใครจะได้เปรียบ และใครจะเสียเปรียบในเกมใหม่ของโลกการเงิน กล้องดับลงชั่วครู่ เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นในดนตรีประกอบ
บทนี้รายการพาไปยังโลกของระบบหลังบ้านที่คนทั่วไปไม่ค่อยเห็น ภาคินพูดชัด ในอดีตใครมีทุนมากคนนั้นชนะ แต่ปี สองพันยี่สิบหก โลกการเงินเริ่มแข่งกันด้วยความเร็วและความเชื่อใจ ดรลลิตาพยักหน้า เพราะความเร็วคือกำไร และความเชื่อใจคือความอยู่รอด เมษาเล่าว่าในฟินเทค การทำธุรกรรมหนึ่งครั้งไม่ใช่แค่โอนเงิน แต่มันคือข้อมูล ความปลอดภัย และการยืนยันตัวตน ถ้าประเทศหนึ่งทำสิ่งเหล่านี้ได้ดี นักลงทุนจะไว้ใจให้เงินไหลผ่าน เธอยกตัวอย่างเหมือนถนน ถ้าถนนเรียบ รถวิ่งเร็ว คนก็ใช้เส้นทางนั้นมากขึ้น ดรลลิตาเสริม ประเทศที่เป็นศูนย์กลางการเงินไม่ได้แปลว่ามีตึกสูงที่สุด แต่คือมีระบบที่คนเชื่อว่าปลอดภัยที่สุด เธออธิบายว่า JPMorgan หรือสถาบันใหญ่ ๆ จะให้ความสำคัญกับมาตรฐาน ความเสถียร และความต่อเนื่องของนโยบาย เพราะเงินระดับโลกเกลียดความไม่แน่นอน
ภาคินเปิดภาพเหตุการณ์ตลาดผันผวน ทุกครั้งที่ตลาดกลัว เงินจะไหลเข้าหาที่ปลอดภัย ดรลลิตาบอกว่าไทยกำลังถูกมองเป็นที่ปลอดภัยระดับภูมิภาคมากขึ้น หากรักษาความต่อเนื่องของระบบได้ เมษาเสริมว่า ความปลอดภัยไม่ได้หมายถึงไม่เสี่ยงเลย แต่มันหมายถึงเสี่ยงแล้วคุมได้ มีช่วงหนึ่งในรายการที่ภาคินถามเมษา ถ้าทุนโลกไหลเข้าเร็ว ไทยจะรับไหวไหม เมษาตอบตรงๆ นี่แหละคือบททดสอบ ถ้าเรารับได้เราจะโตแบบยั่งยืน ถ้ารับไม่ได้เราจะร้อนเกินไปและแตก เธอใช้คำว่าร้อนเกินไปเปรียบเทียบกับเศรษฐกิจที่เติบโตเร็ว แต่ไม่มีฐานรองรับ ดรลลิตาเสริมด้วยมุมวิชาการ การเป็นฮับการเงินต้องมีวินัยและระบบกำกับดูแลที่ดี ไม่ปล่อยให้เงินร้อนเข้ามาทำลายเสถียรภาพ เธอพูดถึงความสมดุลระหว่างการเปิดรับทุน และการปกป้องระบบในประเทศ ภาคินหันกลับไปที่คำว่าพลิกเกมการเงินโลกบนจอ มันไม่ใช่แค่ไทยได้ประโยชน์ แต่คือเงินทุนอาจไหลผ่านไทยเพื่อไปยังภูมิภาคอื่น นี่คือการเปลี่ยนเส้นทางเงิน เมษาพูดเบาๆ แต่หนัก ถ้าเส้นทางเงินเปลี่ยน อำนาจต่อรองก็เปลี่ยน คนดูเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่า เชียร์ไทยไม่ได้เป็นแค่ข่าวดี แต่มันคือประตูของเกมใหม่ ที่ผู้ชนะคือประเทศที่สร้างความเชื่อใจได้เร็วที่สุด และผู้แพ้คือประเทศที่ช้าเกินไปจนทุนไม่รอ ท้ายบท ภาคินถึงคำถามสำคัญว่า ถ้าไทยกำลังเข้าใกล้บทบาทใหม่ สิ่งที่ไทยต้องทำต่อจากนี้คืออะไร และคำตอบนั้นกำลังจะถูกเปิดในบทถัดไป
บทนี้เริ่มด้วยภาพกราฟอีกชุดที่ดูเหมือนรหัส ภาคินพูด นี่คือสิ่งที่คนทั่วไปไม่ค่อยเข้าใจ การเงินโลกไม่ได้เปลี่ยนเพราะข่าวใหญ่ แต่เปลี่ยนเพราะสัญญาณเล็กๆ ที่สะสม ดรลลิตาเสริม และปี สองพันยี่สิบหก เป็นปีที่สัญญาณเล็กเหล่านั้นเริ่มชัดพอที่จะมองเห็น เธออธิบายเรื่องมาตรฐานใหม่ ที่โลกการเงินกำลังบังคับให้ทุกประเทศต้องปรับตัว เช่น ความโปร่งใส การตรวจสอบเส้นทางเงิน การป้องกันความเสี่ยงไซเบอร์ และความรวดเร็วของระบบชำระเงิน ประเทศที่ปรับทันจะได้อยู่ในวงใน ประเทศที่ปรับช้าจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คำพูดนี้ทำให้บรรยากาศในสตูเงียบอีกครั้ง เมษาพูดถึงอีกเรื่องที่สำคัญ เงินกำลังกลายเป็นข้อมูล เธออธิบายว่าในยุคใหม่ ข้อมูลการใช้จ่ายสามารถวิเคราะห์เพื่อสร้างบริการใหม่ได้ เช่น สินเชื่ออัตโนมัติ ประกันแบบเรียลไทม์ หรือระบบช่วยธุรกิจจัดการเงินสด ถ้าไทยเป็นจุดที่ข้อมูลไหลผ่าน ไทยจะมีโอกาสสร้างบริการระดับภูมิภาค ภาคินถามว่า แล้วทำไม JPMorgan ถึงเชียร์ไทยในจังหวะนี้ ดรลลิตาตอบ เพราะไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ มีพื้นฐานพอและยังมีพื้นที่ให้โต
เธออธิบายว่าตลาดที่โตเต็มที่แล้วจะมีโอกาสน้อย แต่ตลาดที่กำลังพอดีจะมีโอกาสสร้างกำไรสูงสุด เมษาเล่าว่ามีบริษัทต่างชาติเริ่มมองไทยเป็นสนามทดลอง เพราะคนไทยใช้จริงและปรับตัวเร็ว สนามทดลองที่ดีที่สุดคือที่ที่คนพร้อมใช้ เธอย้ำว่า ถ้าทดสอบแล้ว work ก็ขยายไปทางภูมิภาค บนจอขึ้นคำว่า New Rule Makers ภาคินถามว่า ไทยจะเป็นผู้กำหนดกติกาได้จริงหรือ ดรลลิตาตอบ ไม่ใช่กำหนดทั้งโลก แต่กำหนดได้ในบางพื้นที่ เช่น มาตรฐานการชำระเงินในภูมิภาค หรือการเป็นศูนย์กลางการเงินดิจิทัล เธอชี้ว่าอำนาจไม่จำเป็นต้องเป็นอันดับหนึ่งเสมอไป แต่อำนาจคือการมีบทบาทที่คนอื่นต้องพึ่ง เมษายิ้มเล็กน้อย ถ้าไทยเป็นทางผ่านเงินทุน เราจะมีอำนาจในการสร้างระบบที่ยุติธรรมขึ้นได้ เธอพูดถึงสิ่งที่คนดูรู้สึก ไม่ใช่แค่รวยขึ้น แต่คือทำให้คนตัวเล็กเข้าถึงการเงินได้ง่ายขึ้น ท้ายบท ภาคินสรุป สัญญาณใหญ่ปี สองพันยี่สิบหก คือโลกกำลังเขียนกติกาใหม่ และไทยถูกมองว่าอาจเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ช่วยเขียน เขาหยุดแล้วพูดประโยคสุดท้าย แต่บทต่อไปคือจุดตัดสิน ไทยจะคว้าโอกาสหรือปล่อยให้มันผ่านไป
ภาคินเปิดบทด้วยคำพูดตรงๆ ทุกโอกาสใหญ่มีความเสี่ยงใหญ่เสมอ ดรลลิตาพยักหน้า การที่ทุนโลกเชื่อมั่นไทยมากขึ้น คือดาบสองคม เธออธิบายว่า ถ้าเงินไหลเข้าเร็วเกินไป ตลาดอาจร้อน เงินเฟ้อสินทรัพย์อาจพุ่ง และความเหลื่อมล้ำอาจชัดขึ้น เมษาพูดถึงความเสี่ยงที่คนรุ่นใหม่กลัวที่สุด ถ้าเราไม่สร้างระบบรองรับ เงินจะไหลเข้ามาแล้วไหลออกเร็วเหมือนพายุ เธอเปรียบเทียบกับคลื่น คลื่นใหญ่สามารถพาเรือไปไกล แต่ก็สามารถคว่ำเรือได้ ดรลลิตาย้ำว่า ไทยต้องมีวินัยในการจัดการทุน เปิดรับแต่ไม่ปล่อย เธอพูดถึงการทำให้ระบบโปร่งใส ตรวจสอบได้ และสร้างความมั่นใจว่า ทุนที่เข้ามาสร้างมูลค่าเพิ่มจริง ไม่ใช่เข้ามาเก็งกำไรระยะสั้น ภาคินถามว่า แล้วไทยต้องทำอะไรเพื่อไม่พลาด เมษาตอบสามเรื่องชัดๆ สร้างคนและทักษะให้ทันโลกใหม่ ทำให้กฎเกณฑ์ทันสมัยและไม่ช้า ป้องกันความเสี่ยงไซเบอร์อย่างจริงจัง เธอบอกว่าถ้าไทยสร้างความเชื่อใจต่อเนื่อง นักลงทุนจะอยู่ยาว ดรลลิตาเสริมว่า อย่าลืมว่าความเชื่อมั่นไม่ใช่ของฟรี มันต้องดูแล เธอย้ำว่าแค่ข่าวดีไม่ได้ทำให้ไทยชนะ แต่คือการทำให้ข่าวดีนั้นกลายเป็นระบบจริงที่จับต้องได้
ภาคินเปิดภาพชุมชนเล็กๆ ที่เริ่มใช้ระบบการเงินดิจิทัล การเปลี่ยนเกมไม่ควรเกิดแค่ในตึกสูง เขาพูด มันต้องไปถึงคนธรรมดา เมษาพยักหน้า ถ้าคนตัวเล็กเข้าถึงการเงินได้ ธุรกิจโตได้ ประเทศก็แข็งแรงจริง ท้ายบท ดรลลิตากล่าวประโยคที่ทำให้คนดูนิ่งไป ไทยกำลังถูกมองเป็นจุดเปลี่ยนของภูมิภาค แต่จุดเปลี่ยนจะเป็นตำนานหรือจะเป็นแค่ข่าว อยู่ที่การตัดสินใจในวันนี้ คำพูดนี้ทำให้คนจีนที่ดูอยู่ รู้สึกเหมือนกำลังดูหนังจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่ข่าวธรรมดา แต่มันคือเรื่องของอนาคตทั้งภูมิภาค
ไฟในสตูดิโอสว่างขึ้นอีกครั้ง ภาคินหันมามองกล้อง เราถอดรหัสแล้วว่า JPMorgan เชียร์ไทยหมายถึงอะไร และทำไมปี สองพันยี่สิบหก ถึงถูกเรียกว่าเป็น ปีพลิกเกม ดรลลิตาย้ำ มันไม่ใช่คำชม แต่มันคือการมองเห็นโอกาสของระบบที่กำลังเติบโต เมษาเล่าความรู้สึกส่วนตัว ฉันโตมากับยุคที่ไทยถูกมองว่าเป็นประเทศท่องเที่ยว แต่วันนี้ฉันเห็นคนต่างชาติมองไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพด้านเทคโนโลยีและการเงิน เธอหยุดแล้วพูด และสิ่งนี้สำคัญ เพราะมันเปลี่ยนภาพจำ ดรลลิตาอธิบายว่าการเปลี่ยนภาพจำคือการเปลี่ยนตำแหน่งในระบบโลก เมื่อประเทศหนึ่งถูกมองว่าเป็นฮับ เงินจะไหลเข้ามา โอกาสจะเข้ามา และคนเก่งจะเข้ามา เธอเสริม แต่ไทยต้องทำให้ภาพนั้นเป็นความจริง ไม่ใช่แค่คำพูดในรายงาน ภาคินชี้ไปที่คำว่า โลกช็อกบนจอ โลกช็อก เพราะเห็นไทยอาจเป็นหนึ่งในจุดเชื่อมของระบบใหม่ เมษาเสริม และคนจีนดูจบ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์เพราะมันเกี่ยวข้องกับเอเชียทั้งภูมิภาค ไม่ใช่แค่ไทย เธอพูดถึงการเชื่อมค้าขาย เทคโนโลยี และการลงทุนในอาเซียน ถ้าไทยแข็งแรง อาเซียนก็มีแรงเพิ่ม ดรลลิตากล่าวประโยคสุดท้ายเหมือนบทสรุปชีวิต เกมการเงินโลกไม่เคยหยุด มันแค่เปลี่ยนสนาม เธอมองกล้อง วันนี้ไทยถูกพูดถึงในสนามใหม่ แต่การชนะไม่ได้เกิดจากคำว่าเชียร์ แต่มันเกิดจากการทำให้ระบบของเราน่าเชื่อถือ และช่วยคนของเราได้จริง ภาคินปิดรายการด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ คุณเข้าใจแล้วว่าทำไมคนจีนถึงดูจบ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของข่าว แต่มันคือเรื่องของอนาคต เขาหยุดก่อนพูดประโยคสุดท้าย ปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นปีที่ไทยไม่ได้แค่ตามโลก แต่เริ่มมีสิทธิ์ร่วมกำหนดเส้นทางของโลก เสียงดนตรีจบลง จอขึ้นคำว่า The signal is real และในโลกออนไลน์คำเดียวที่ถูกแชร์ต่อมากที่สุดคือ ไทยกำลังเปลี่ยนเกมจริงหรือ
คำตอบอาจไม่ได้อยู่ในรายการ แต่อยู่ในการกระทำของไทยหลังจากคืนนี้ สัญญาณปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ข่าวดีของไทย แต่มันคือการเปลี่ยนเส้นทางเงินที่อาจทำให้ไทยมีบทบาทใหม่ในภูมิภาค คำถามสุดท้ายคือ ไทยจะเป็นแค่ทางผ่าน หรือจะกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางในเกมการเงินใหม่ ถ้าคุณอยากให้ผมทำภาคต่อ เจาะลึกสิ่งที่ไทยต้องทำต่อจากนี้ คอมเมนต์คำว่า Signal ไว้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้า